สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนตุลาคมนะคะ ดาวเดือนกันยา ดาวราหูได้โยกย้ายไปแล้ว จากภพกรรมะของคุณการกระทำตลอดระยะปีครึ่ง อย่าลืมนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนภพอริของคุณ บางคนนะ ดีหน่อยก็จะได้ทำงานที่แก้ไขใช้ทักษะความสามารถจนประสบความสำเร็จ แต่บางคนดาวจังหวะโคจรไม่ดีตลอดระยะเวลาปีครึ่งที่ดาวราหูอยู่ในภพกรรมะ การกระทำการงานของคุณมักจะเกิดอุปสรรคติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ล้มเหลวไปหมด เจออุปสรรคโอ้โหเข้ามาทดสอบชีวิตมากมายบางคนหนักหน่อย อยู่ดีป่วยเป็นโรคเว้นโรคกรรมโรคที่หาสาเหตุไม่เจอ นะคะ แต่ หลังจากเดือนกันยาเข้าสู่เดือนตุลาแล้วชีวิตคุณเริ่มสว่างไสวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอเสียงไพ่ นิดหนึ่ง ดาวนะคะกำลังเดินสวยๆแบบนี้ชาวกัน ชาวลัคนาราศีกันน่ะ คุณต้องออกสู้ได้แล้วนะ บางคนกันเนี่ยมันยอมแพ้ไปแล้ว เริ่มท้อกับปัญหาชีวิต เดือนตุลาคม ไม่ว่า รอบชีวิตของคุณนะตอนนี้ มันจะต้องเอ่อเห็นภาพเอ่อกิจการมันล้มเหลวไม่เป็นห้างานการที่ทำ ก็ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ใจมันท้อมันถอยแล้ว แต่ใจคุณน่ะมันจะต้องสู้อีกครั้งแล้วนะ ดาวเดินแบบนี้ ดาวราหูออกไปแล้ว คุณต้องฮึกเหิมขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางครั้งเนี่ย ในเรื่องของความคิด คุณอาจจะกังวลว่าโอ้ทำไปแล้วมันจะดีไหม ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง มันจะเจอปัญหาอะไรอีกไหม มันเจ็บ มันปวด มันเหนื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ หนักหนาสาหัสที่ผ่านมาปีครึ่ง แต่แม่หมอขอแนะนำว่าในเดือนตุลาเนี่ย อยู่ดีๆ คุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ต้องลุกขึ้นสู้ นะ ลุกขึ้นสู้ แบบมันเหมือนมีอะไรมาโดนจิตโดนใจ หรืออาจจะมีแบบ สิ่งที่มองไม่เห็นอะอยู่ดีมันอาจจะกระตุ้นคุณ หรือไม่คุณอาจจะเปิดฟังคลิป YouTube หรือมีคำพูดใครบางอย่าง มากระตุ้นให้คุณรู้สึกคุณควรลุกขึ้นสู้ได้แล้ว จังหวะชีวิตคุณมันต้องสู้แล้ว สู้แล้วรวยแน่นอนนะคะ คุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง แต่แต่เดือนตุลาเนี่ยมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มนะ ใจเย็นๆ เพราะว่าหนึ่งดาวศุกร์ของคุณน่ะ นะคะดาวศุกร์มันยังอยู่ในภพวินาศอยู่มันจะดีเริ่มดีจริงๆชีวิตดีคุณดีขึ้นจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นหลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลานะคะทางโหราศาสตร์เขาถือว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเรื่องของการเงิน ความรักและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยมันยังอยู่ในภพวินาศมันจะดีจริงๆเรื่องของการเงินก็คือประมาณหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ตุลาไปแล้วแต่ตั้งแต่ต้นเดือนตุลามันจะดีไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณยังนอนอยู่นะคะมันจะดีไม่ได้เลยถ้าเกิดวันนี้คุณไม่สู้คุณมองเห็นแต่ปัญหา รับรองว่าการไม่ฟื้นถ้าจะฟื้น ต้องมีแรงฮึดนะอะไรมาดลจิตดลใจคำพูดใดเพื่อนกัลยาณมิตรใดแนะนำมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกคุณสู้ นั่นแหละมาดวงคุณมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่านอนนะอย่านอนอย่างเดียว ส่วนเรื่องของ การเงินนะคะการเงินอ่าบอกแล้วนะคะการเงินเนี่ยค่อนข้างคือผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ นะคะตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณทำบางทีคุณทำหนักคุณทำเหนื่อยนะโอ้คุณก็พยายามและแต่ผลตอบแทนไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ตุลาการเงินคุณถึงจะขยับดีขึ้นนะคะ มาส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักนะคะความรักเป็นเช่นไร ความรักของคุณนะคะ บางทีคุณเนี่ยพอปัญหาเยอะๆหรือเจออุปสรรคอะไรมันเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยมันก็เลยรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆบางทีบางอารมณ์ก็อยากจะอยู่คนเดียวหรือบางคนนะคะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วไม่ค่อยได้สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอยากให้ใส่ใจกันนะ ใส่ใจกันดูแลกันปรับทุกข์กันคุยกันคุยกันดีๆแต่อย่านอนขี้เกียจอย่างเดียวกันต้องสู้ให้แฟนเห็นนะไม่เช่นนั้นอ่ะคนรักคู่ครองของคุณเขาจะมองว่าคุณอ่ะไม่ดีนะคุณมันน่าเบื่อนะท้อมาหลายปีแล้วไม่คิดจะสู้ไม่คิดจะช่วยกันแต่กันนะมักจะได้คู่ครองที่ดี นะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมีโอกาสปรับปรุงตัวเอง แม่หมอแนะนำนะคะเปลี่ยนใหม่ปรับใหม่แก้ใหม่ชีวิตของคุณนี่ The World รอคุณอยู่ความสุขสมบูรณ์ต่างๆรอคุณอยู่นั่นเอง นะคะ ส่วนในเรื่องของ คนที่ ตกงาน แม่หมอก็มองว่า ช่วงประมาณปลายเดือนทุกอย่างมันต้องรอประมาณจังหวะนะดาวมันเพิ่งย้าย มามันยังไม่นิ่งคุณใจเย็นๆ นะคะคนที่จะรอข่าวดี รอข่าวเรื่องของการสมัครงานหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ตุลาเป็นต้นไป ข่าวดีมาแน่นอนชีวิตคุณจังหวะดีๆมาอย่างแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคุณได้ไพ่ใบนี้ สุขภาพนะนะคะ ดูโดยรวมแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ นั่งอยู่บนโต๊ะบางทีคนบางคนทำงานอยู่บนโต๊ะไม่อยากลุกไม่อยากเดินไม่อยากเดี๋ยวเลือดมันจะไม่เดินมันจะแบบพองส่วนล่างนะก็ เดินบ้างออกกำลังกายบ้างแต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยคุณก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ก็ระวังช่วงช่วงเอวลงไปช่วงช่วงขาด้านหลังลงไปนะคะบางทีมันนั่งมากก้นกบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเมื่อยได้แต่ก็อยู่ในสภาพที่แข็งแรงอยู่ สรุปแล้วชาวลัคนาราศีกันเนี่ย เป็นเดือนที่คุณต้อง ต้องฟื้นคืนชีพแหละ อะไรมาดลจิตดลใจก็ตั้งสติตั้งรับเฮ้ยเราต้องทำเราต้องแก้อ๋อเดี๋ยวแม่หมอลืมเรื่องของความรักไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะโดนคอมเมนต์มานะคะคนโสดคนโสดนะ หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ทุกอย่างรอจากวันที่ยี่สิบสี่เนื่องจากว่าดาวศุกร์อ่ะมันดาวเอ่อ ความรักการเงินของคุณเนี่ยมันยังไปอยู่ภพวินาศยี่สิบสี่ตุลาย้ายมาย้ายมาทับลักด้วยแล้วดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณเป็นเกษตรด้วยโอ้โห เสน่ห์มาหล้นเหลือนะคะคุณจะมีความสุขเรื่องของความรักมากขึ้นคนโสดก็จะมีคนแวะเข้ามาขายขนมจีบคุณอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดใจดูนะจ๊ะเสน่ห์มาแน่นอนจากที่เงียบหงอยเหงาไปนู่นนี่นั่นไปชีวิตห่อเหี่ยวมาตลอดระยะปีครึ่ง ยิ้มได้แล้วนะ ปรับเรื่องของการแต่งตัวตื่นมาจัดแจงตัวเอง take care ดูแลตัวเอง นะคะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้ชีวิตตัวเองบางคนเนี่ยไปเน้นเรื่องของการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนอะไรมากเกินไปจนลืมว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องแต่งตัวให้ดูดีมีเสน่ห์มันจะได้เรียกโชคเรียกลาภเข้ามาเอ่อจะได้เรียกให้คนนู้นคนนี้มานิยมชมชอบเราชีวิตเราจะได้แบบมีออร่าเออเหมือนการฝึกทำให้เรามันมีออร่าเพราะฉะนั้นปรับปรุงตัวเองนะคะกันเป็นเป็นลัคนาราศีที่มีความงามเพราะฉะนั้นคุณขาดเรื่องของความงามความละเอียด ความสวยงามไม่ได้ต้องตกแต่งดูแลตัวเองนะคะสาวน้อย <laughs> ลัคนาราศีแห่งความเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริง เอาละค่ะคลิปนี้แม่หมอขออนุญาตไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวงดวงคุณจะดีได้นะคะมันมีหลายองค์ประกอบจังหวะชีวิตในแต่ละปีไม่เหมือนกันเป็นการทำนายแบบกว้างๆเพื่อความบันเทิงถ้าอยากจะเฉพาะเจาะจงต้องติดต่อแม่หมอเป็นการส่วนตัวดวงชะตาละห้าร้อยบาทคลิปนี้สวัสดีค่ะ